อีซูซุเดินหน้าเฟ้นหาจิตรกรน้อย สร้างสรรค์ผลงานวาดภาพดิจิทัล ผ่านโครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ 2566 เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชน ได้มีโอกาสแสดงออกผ่านผลงาน ผ่านกิจกรรมบำบัดสื่อ ศิลปะ ในหัวข้อ ลดคาร์บอนช่วยโลกง่ายๆ ทำได้ทุกคน แน่นอนนะครับว่าเราต้องการส่งเสริมให้เยาวชนไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการกับปัญหาสุขภาพจิต เนื่องจากปัญหาเหล่านี้ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มคนรุ่นใหม่ และเป็นปัญหาสำคัญในหลายประเทศทั่วโลก ในขณะเดียวกัน เรายังคงต้องการที่จะส่งเสริมทักษะทางศิลปะ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผนวกกับความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะท่านประธานก็ตอบว่านะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องการจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีความรู้รอบตัว โดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนของเด็กนักเรียนเป็นหลักนะคะ เราจึงตัดสินใจทำให้หัวข้อรอบชิงชนะเลิศกับรอบแรกนั้นแตกต่างกัน รอบชิงชนะเลิศเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการลดคาร์บอน นั่นก็คือลดคาร์บอนช่วยโลกง่ายๆทำได้ทุกคนค่ะ
งั้นแนวทางที่เราคัดเลือกเนี่ยเราจะพยายามเลือกผลงานที่มัน สะท้อนประสบการณ์จริง แล้วเราเห็นความเป็นตัวตนของน้องๆออกมาชัดเจน
ใช้ความเป็นตัวเองผสมกับประสบการณ์ของน้องๆเนี่ยออกมาเป็นภาพได้อย่างไรนะครับ ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้อง ๆ ทุกคนด้วยนะครับ และยังสามารถติดตามข่าวสารของ Isuzu เพิ่มเติมได้ ทางเว็บไซต์ www.isuzuyoutrelations.com หรือ www.isuzu-tis.com